ธรรมชาตินี่สมกับเฮาเดินทางมา 30 นาทีเจ้า เห็นรอบๆเมืองไปหมดเลย แล้วบรรยากาศบนนี่ เวลานี่เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆมาลัดเลาะมาเดินป่าด้วยกันเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ในช่วงหน้าหนาวจะอี้เจ้า เดี๋ยวเฮาจะพาเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ระหว่างสองข้างทางก็จะมีต้นไม้น้อยใหญ่ หื้อเห็นต๋ามธรรมชาติ หน้าแล้งก็จะบ่ค่อยมีอะหยังเจ้า แต่เดี๋ยวเฮาจะดูไปเรื่อยๆว่าระหว่างทางเฮาจะพบเจอกับอะหยังพ่องเจ้า ต๋ามกั๋นมาเลย ระหว่างเดินป่านี่ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเจ้า มันจะมีความชันความลื่น เพราะฉะนั้นรองเท้าต้องพร้อม ดอกยางต้องดี ถ้าใผเดินป่าใหม่ๆ ก็แนะนำว่าจะต้องมีเป้สะพายหลัง แต่ว่าบ่ต้องใส่อะหยังมานัก ที่สำคัญเลยต้องมีขวดน้ำ แล้วก็อาหาร เป๋นข้าวเหนียวห่อตอง หรือว่าข้าวต้มเบาๆ มันจะได้บ่หนักเฮา แล้วก็จะได้ทุ่นแรง เวลาเดินจะเดินได้คล่องแคล่ว แล้วก็หาตั๋วช่วย ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เป๋นตั๋วช่วยที่ดีมาก เวลาทางลาดชันเฮาจะใจ๊ค้ำยันได้ ทุ่นแรงได้อย่างดีเลยเจ้า หิวน้ำ น้ำอยู่ในรถ อยู่ตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์ มีตี้ไหนก็ใส่หมวกกันน็อกเดินป่าเซฟตี้ชนิดดีเลยเจ้า ร่มก็บ่เป๋นหยัง แถมกันแดดได้ตวย มีกระบังตวย คลิปแรกใส่หมวกกันน็อกเดินป่า แวะพักกลางทางเจ้า บ่ไหว จะเป็นลม เดี๋ยวเฮาพักสักประมาณ 5 นาทีแล้วเดินทางกันต่อเจ้า เฮาเจอนี่เจ้า เหมือนเห็ด เขาฮ้องหยัง เห็ด เห็ดหยัง เห็บเหรอ ในสารคดีเกาหลีเลยเจ้า นี่ โอ้โห ดู ดู อันปะล่ำปะเหลือ อันมันเริ่มมาเต๋อเลยเจ้า นี่ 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 มันจะขึ้นกรณีตี้สังเกตดู นี่เป๋นก๋านเรียนรู้ชนิดนึ่งเลยเจ้า นี่ต้นไม้มันมีปลวก พอมีปลวกปุ๊บ เห็ดก็ขึ้นเลย นี่ อันนี้ดอกใหญ่ คล้ายๆ เห็ดเกือกม้าเลย ตี้เขาไปทำยา เป๋นแบบปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เฮาก็จะบ่ได้ทำลาย เฮาแค่มาดู มาถ่ายรูปหื้อเพื่อนผ่อมาได้ นี่ นี่ อันใหญ่ อันใหญ่มาก นี่ นี่มันมีสองด้านเลยอะ สวย เป๋นบันได เป๋นขั้นๆ เลยอะ ปะ เดี๋ยวเราจะไปหาจุดชมวิวกั๋นต่อ นี่ ระหว่างทางมันก็จะชันมาอี้อะ เนี่ยเขา เดี๋ยวตางปู๊นก็น่าจะมีจุดชมวิวเจ้า หันอยู่ไก๋ๆ ปู๊น แต่ว่าเราน่าจะลงไปแหมสักพักน่าจะถึง นี่เจ้า อันนี้กิ๋นบ่ได้ แต่ว่าต๋อนตี้เป๋นละอ่อนน่ะ จ๋ำได้ว่า มันเป๋นพวงมาลัย เวลาเล่น ก็จะเอาอันนี้มาเยียะจะอี้เจ้า คล้องคอเป๋นพวงมาลัยเจ้า เป๋นสร้อยก็ได้ เถาวัลย์ พวงมาลัยสวยๆ มันมีเยอะ บ่ต้องกั๋ว แล้วเฮาก็จะกลับเข้ามาสู่โหมดทางลาดชัน รถวิบากก็บ่สามารถเข้ามาได้ ได้แค่สองเท้าก้าวเดิน ตรงนี้ก็จะร่มรื่นหน้อย เพราะว่ามันเป๋นร่ม บ่ค่อยโดนแดด เพราะว่าตรงนี้ต้นไม้มันค่อนข้างตี้จะทึบ ก็เลยจ้วยบังแดดหื้อกั๋น นี่ มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้หรือว่าชาวบ้านแถวเนี่ย เขามาทำฝายชะลอน้ำไว้ตรงนี้ตวย แต่ว่าน้ำมันแห้งแล้ว ก็จะหันร่องรอยเป๋นกระสอบทราย นี่เขาเดินมาถึงร่องน้ำบนภูเขา นี่มีสะพาน ตอนแรกน้ำมันจะขึ้นมาหม่าอี้เลยเจ้า นี่ขึ้นมาสูง อันนี้เป๋นสะพานตี้จะข้ามไปได้ สะพานไม้ไผ่ บ่ใจ้ไม้ไผ่ สะพานไม้ตี้หาได้นี่แหละ แต่ต๋อนเนี้ยน้ำมันแห้งแล้ว เขาก็จะฮ้องว่าห้วยล่อง นี่ มันจะไหลมาจากตังปู๊นเจ้า อาจจะบ่ค่อยเห็นภาพ เพราะว่าหน้าแล้งมันแห้ง ไหลต๋ามร่องมาจะอี้ นี่มันแห้งสนิทเลย อ่ะ เดินไปต่อ พบกับความชันละ อันนี้เป๋นริบบิ้น เป๋นริบบิ้น เป๋นสัญลักษณ์ตี้เขาผูกไว้ เวลาตี้เดินป่ามันจะได้บ่หลง มันจะได้จ๋ำทางได้ ช่วงนี้ตี้เฮาถ่าย ตรงตี้เฮาเดินมาถึงนี้ก็จะเดินง่ายกว่าทางตี้เฮาผ่านมา บ่ค่อยชันมาก ระหว่างทางก็จะมีรอยของไฟไหม้ป่า หรือว่าไฟป่า เวลาตี้ชาวบ้านมาหาของป่า มาหาหนู หายิงนก หาสัตว์ป่า ก็จะทิ้งพวก อาจจะเป๋นก้นบุหรี่ หรือว่าก่อไฟแล้วดับบ่สนิท ก็จะเป๋นรอยไฟไหม้ ถ้าหน้าฝนนี่ น้ำมันก็จะไหลลงมาต๋ามแนวทางเดินของเฮาเลย อันนี้เป๋นหน้าแล้งเนาะ ผีเสื้อหนึ่งตัว ตัวเล็กๆ ลงเนินลงเขา แต่ขาปิ๊กกลับนี่ ขึ้นเนินขึ้นดอย แต่ก็จะบ่ค่อยรกเต้าใด ยังพอมีทางให้คนเดิน เพราะว่ามีรอยถางทางเดิน เสียงอาจจะหายใจแรงสักหน่อย เพราะว่ามันอิดมาก เฮาใจ๊เวลาจากถนนตี้เข้ามาจุดชมวิวนี่ประมาณ 40 นาที นี่นับขาไปอย่างเดียวเจ้า ขาปิ๊กก็ประมาณ 40-50 นาที เกือบ 2 ชั่วโมงก็นับเลยว่า ไปกลับ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเฮาจะเดินไปเรื่อยๆ เจ้า ถึงแล้ว จุดชมวิว ใกล้แล้วเจ้า ใกล้จะเป็นความจริงละ ตามมาเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปชมวิว เดี๋ยวเฮาจะไปชมวิว บรรยากาศข้างล่างกั๋นเจ้า ตังบนนี่จะมองเห็นหมดเลย รอบเมืองเลยเจ้า ดูลายหิน สวยเนาะ เป็นธรรมชาติเลยอะ อุ้ย นี่ต้องระวังหน่อยเจ้า อึด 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 เดินได้ โอ้โห โห ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย 30 กิโลเจ้า ไปแหม 30 โอ้โห ค่ำแน่วันนี้ มาแต่เจ๊าเลยเจ้า เห็นรอบๆ เมืองไปหมดเลย แล้วบรรยากาศบนนี่ เวลานี่เป๋นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง ฮู้สึกว่าข้างล่างมันฮ้อนแดดขนาด แต่ขึ้นมานี่เย็นขนาดเจ้า โขดหินนี่ โอ้โห สวยงาม ลวดลายธรรมชาติ ต้นไม้น้อยใหญ่ ขนาดหน้าแล้งยังเย็นขนาดนี้ วันนี้เฮาพกข้าวต้มมัดมากิ๋นตวย เดี๋ยวเฮาลงไปนี่ เฮาจะไปกิ๋นข้าวต้มมัด แล้วเฮาก็จะเดินทางปิ๊กบ้าน วันนี้ขอตั๋วลาไปกับบรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ต้นไม้น้อยใหญ่ เย็นๆ ลมเย็นๆ บรรยากาศสุดยอดเลยเจ้า ถ้ามีโอกาสก็มาเดินป่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ทำหื้อหายเครียด ทำหื้อลืมโลกภายนอกไปได้เลยเจ้า วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนเจ้า บ๊ายบาย